สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Marie Claire นะครับ ก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอนะครับ เป็นการถ่ายแบบของ Jisoo Blackpink ให้กับทางแบรนด์ Dior นะครับ โดยภายในคลิปวิดีโอนะครับ จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายแบบนะครับ เดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะครับ ในรายละเอียดคลิปของผมนะครับผม โดย Jisoo Blackpink นะครับ จะขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire ฉบับเดือนกันยายนนะครับ โดยมี สอง หน้าปกนะครับ ดังที่ผมขึ้นรูปให้นะ ก็ก่อนจะไปฟังความคิดเห็นนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับ เธอดูเหมือนสาวในเมืองที่มีระดับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอเป็นคนสนุกสนานและอบอุ่นใจ เชียร์คุณเสมอ จีซู ความคิดเห็นต่อไปนะครับ จีซูเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จีซูเกือบจะสมบูรณ์แบบ สวย ใจดี มีความสามารถ ตลก มีเสน่ห์ อะไรอีกล่ะ เธอมีมันทั้งหมด ขอให้เธอมีแต่สิ่งดีๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เธอคือความงามจากภายในสู่ภายนอก รอยยิ้มของเธอดูอ่อนหวานเหมือนลูกกวาด ว้าว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ในยุคนี้เธอเป็นไอดอลที่สวยที่สุดพร้อมกับไอรีน ไอรีนที่พูดถึงก็คือไอรีนวง Red Velvet นะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เธอดูเหมือนตัวละครแอนิเมชัน เพราะเธอสวยมากจนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเป็นคนจริงๆ รักจีซู คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จีซูมีบุคลิกที่ดี มีความสามารถด้านเสียงที่ดีที่สุด เก่งในงาน เอ็ม ซี และรายการวาไรตี้ แม้กระทั่งภาพลักษณ์ของเธอก็สมก็สมบูรณ์แบบมาก ว้าว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จีซูของเรางดงาม มีความสามารถ ใจดี และทำงานหนัก เธอมีทุกๆอย่าง รอคอยผลงานของเธอกับ Marie Claire ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง เธอคือนางฟ้าบนโลก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จีซูสมควรได้รับสิ่งนี้และอีกมากมาย ขอบคุณ Dior และ Marie Claire มาก ที่มีคิมจีซูในฉบับเดือนกันยายนของคุณ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จีซูเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ สวยงาม และมีทัศนคติที่สวยงาม ฉันเลือกให้เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันตกใจมากว่าคนคนหนึ่งจะสวยขนาดนี้ได้ยังไง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ก็ความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะพูดประมาณพูดประมาณว่า Jisoo สวยมากนะครับผม เพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้างนะครับผม แล้วก็มีใครได้พรีออเดอร์นิตยสารเล่มนี้บ้างไหมครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อยากให้ผมทำความคิดเห็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือวงไหนนะ ก็แสดงความคิดเห็นบอกกันได้นะครับ ในใต้คลิปนี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย